สถาบันการศึกษาและองค์กรเอกชนสามารถขอรับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการทดแทนและอนุรักษ์แหล่งน้ำบาดาลได้โดยผู้ที่จะขอรับเงินสนับสนุนนั้นจะต้องเป็นสถาบันการศึกษาที่มีฐานะเป็นนิติบุคคลหรือองค์กรเอกชนที่ไม่แสวงหากำไรและเกี่ยวข้องกับการพัฒนาทรัพยากรน้ำบาดาลโดยต้องยื่นคำขอตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนถึงสามสิบเอ็ดมกราคมในปีงบประมาณนั้นๆสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองทุนพัฒนาน้ำบาดาลโทร ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด ในวันและเวลาราชการสำหรับในช่วงต่อไปรายการของเราจะพาไปรู้จักกับโครงการที่ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาน้ำบาดาลห้ามพลาดนะครับ